ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ พบกับช่องพบสุข channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป เก็บผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้มันเป็น ผลไม้อะไรที่ออกผลผลิตมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ วิถีชนบทหรือแถวบ้านนอกของเรา ก็จะมีผลไม้หลากหลายนะครับ ที่ เกิดขึ้นตาม เขาเรียกว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะ
โอ้ยเขาตามคนอยู่
แล้วทีนี้สมัย เด็กๆเนี่ยเราก็จะพากันไปเก็บกินนะครับ แล้วแต่ฤดูกาลที่มันจะออกนะครับ แต่หน้านี้คอยดูนะครับว่ามันเป็นผลไม้ชนิดใดนะครับ รสชาติก็จะดีมาก
อันนู้น
อร่อยนะครับ อร่อย
อ๋อตอนนั้นนี่ มันบ้านมันดูนี่
โอ้โหนี่ครับร่วงเต็มพื้นเลยนะครับนี่ครับ ผลไม้ที่เราจะมาเก็บกันในวันนี้นะครับ
แล้วเขาก่อไฟตอนนี้
เอาไปทำ
ฮะ
เอาไปทำไม
นี่ครับคือต้นมัน เขาเรียกว่า แวนะครับแวลูกแวลูกแว นี่นะครับโอ้โหเต็มต้นเลยนะครับ สุกแล้วนะครับเนี่ย ชิมยัง
ยัง
ชิมเถอะอร่อยกิน โอ้ยขี่หมาดาพี่ตรงนี้
โอ้
โอ้
ย
หวานเป็นไงรสชาติ อร่อยไหม
ทำไมนี่มันขมๆอ่ะ
ขมอะไรแล้วมัน <laughs> ไอ้นี่ เราเจอเจ้าถิ่นเฮ้ย มันมาแล้ว
มึงอย่าเพิ่งถ่าย
<laughs> ก็ดูมันจะได้ผลไหม เอาลอง
โอ้ย
นั่นเต็มเลย
เขาไม่เคยต้อนเราเคยเขาไม่จะขึ้นอ่อนอ่ะลง ไม่เคยให้
ต้นยางใหญ่เขาจะขึ้นเนาะโอ้
นี่ไม่เคยแค่ต้อนไปมีที่นึงเลย
<laughs>
แต่ว่าคนนี้เราก็ตั้งกันนี่น่ะ
เออลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีต้อนเราเคยมีทางแดง
โอ้ได้เลยครับหน่วยแรกลูกแรก <laughs> นี่ <laughs> เดี๋ยวมาชิมกัน นี่นะครับ
นะ
ได้มาแล้วนะครับ ลูกแรกนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู
เจ๊เนี่ยแต่ผมมาตนาใหญ่เจ๊ก็ อันนั้นนี่ต่างๆกาบ้านไม่เจ้าเชือกมัด
หวานมากเลยครับหวาน
ตามมาที่มาคืนในไป
ขอใส่หมวก ขอใส่หมวก
หวานหวาน รสชาติอร่อยมากเลยครับ
ขอใส่หมวก
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยตก พวงแรกนี่ได้แล้วครับลูกแวลูกแว ไอ้นายเก็บไว้
นี่
มา
ปาด
โอ้
มาใหม่บายมือนะ
ปาดลำ
ใหม่มังคมระวังใหม่เด้อใหม่มังคม
ทุกอย่างอร่อยแบบ
มันไม่ใช่ของเกาะเนาะมันนะทางแกขึ้นเป็นอย่างนี้เลย
นะ
เอา บอกกันเลย อ๋อนี่ เอาเขานี่
ยังดกเลย
เอาไปเอา
เดี๋ยว
ถาม
นี่นะครับวันนี้ได้แล้วนะครับ ก็พอได้อยู่เต็มตะกร้าเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการกินกันนะครับว่าเขาต้อง ไปทำยังไงถึงจะกินได้กินอร่อยนะครับ ตอนนี้พนักงาน <laughs> อ่อนแรงหมดแล้วครับ <laughs>
เดี๋ยวจะรูดำๆมัน
อันนี้ อย่างนี้ทำมายังไงเนี่ย
พอเปี้ยรูดำๆก็ไปล้างน้ำเลยเนาะล้างน้ำออกแล้วก็
อ๋อเอาลูกที่เราจะกินนะเนาะที่สุกแล้วเนาะ
ไป ซาวเกลือ
เราจะเตรียมเอาไปล้างน้ำ เพื่อแช่น้ำเกลืออีกทีนึง
ที่ตัวไหนที่มันกินได้อ๋อ กินน้ำก็ยังมาประจำ อันนี้มันไม่ค่อยลนทั้งคืนดอก มันไม่กินก็ใหม่มา
ได้แล้วนะครับนี่ครับลูกแหวนะครับ เนี่ยเราก็ เด็ดเอาเฉพาะแต่ลูกออก เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำแล้วก็ แช่น้ำเกลือ
น้ำในก้อนที่ตกมาคือยัง นั่นอะไร
ครับเราจะล้างลูกแหว ต่อไปจะเป็นการโรยเกลือนิดหน่อยนะครับ
นี่ ใส่ ไปนี่ก่อน
เพื่อความกลมกล่อม ในการ กินลูกแหวนะครับอันนี้เป็นสูตรนะครับสูตรโบราณ
ใส่ในนี้ปกติออกก็เนี่ย
แล้วก็กระเต็ดกระเต็ดหน่อย
มันท่วมกัน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
มันจะใช่ เพราะเวลามันโดนน้ำเกลือน่ะเนี่ยมันจะฟูไว
นี่นะครับก็คือเรา ได้ลูกแหว่ที่ คลุกกับเกลือเข้าที่แล้วนะครับ ก็คือเราวางทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีรสชาติยังไงนะครับ ก็คือการคลุกเกลือมันก็จะช่วย ให้ ลูกแหว่เนี่ย เนื้อมัน นุ่มขึ้น จากที่ว่ามันตึงๆอยู่มันก็จะ นุ่มหรือฟูขึ้นนั่นเองนะครับ รสชาติก็จะ มีความเค็มไปแนมไปแนมนิดหน่อย ค่าเหมือนกับ มันค่ารสฝาดด้วย มีสีรสชาติในตัวเดียวกันนะครับตอนนี้ เค็ม เปรี้ยวหวานฝาด อร่อยมากอร่อยมาก
กลมกล่อมกลมกล่อม
กลมกล่อม กินได้เรื่อยๆสบายนะครับ นั่งเล่นดูหนังฟังเพลง เดี๋ยววัน คลิปหน้าผมจะพาไปเก็บผลไม้ชนิดใดที่มันขึ้นในช่วงนี้กันอีกนะครับ
ตามฤดูกาลนะ
ก็ ยังไงขอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะนำเสนออะไรเกี่ยวกับของพื้นบ้านพื้นเมืองของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ